คลิปนี้ผมพาทุกคนมาเปิดตัวรถเทรลเลอร์พ่วงแบบ หล่อๆจัดๆเลยนะครับผมนะฮะนี่ในเวอร์ชั่นของเกม Farming Simulator 19 นั่นเองครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็นคันที่ลูกค้านะครับผมนะสั่งทำมานั่นเองนะครับผมนะฮะโดยที่ มีต้นแบบมาจากรถจริงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดกันเลยนะก่อนที่จะไปรับชมนะฮะขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคไปกันเลยนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น HINO เมกา500นั่นเองครับผมนะ นี่ครับเจ้าของรถก็คือนะฮะ สุรเดชพืชไร่นั่นเองนะครับผม เอ้ยชื่ออะไรวะกรวิทย์ <laughs> สุรเดชนี่เป็นนามสกุลหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจครับผมเนี่ย Facebook ของเจ้าของรถนะครับกรเดช กรวิทย์สุรเดช <laughs> วัยรุ่นพืชไร่นะครับผมนะฮะบายเสียเมิร์ดนั่นเองครับผมนี่โอ้โห ทะเบียนนี่อุทัยธานีครับผมนี่ข้างหน้าก็จะมีไฟครับผมนะฮะ แต่งแบบ นี้ก็คือแบบทรงทั่วไปครับผมนะเห็นบ่อยเห็นเยอะนะครับผมนะฮะ นี่มาดูเทรลเลอร์ด้านหลังครับผม นี่เทรลเลอร์ด้านหลังครับ ก็จะมีอันนี้ด้วยทุกคนเครื่องเสียงมาดู นี่ดูนะฮะ สุดจานสุดจาน นี่เครื่องเสียงด้านหลังเป็นเสียงกลางนะครับผมนะฮะ นี่แล้วก็มีรอกด้วยทุกคนเทรลเลอร์ที่มีรอกนะฮะ ก็เอาไว้แบบว่า ดึงรถขึ้นได้ครับผมนะฮะ ใช้ได้หลายทางด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันครับผมนะฮะ นี่ ตัวลูกก็จะเป็น2เพลาครับผมนะฮะ นี่ประมาณนี้นะ ด้านในทุกคนด้านในมีเครื่องเสียงด้วยจะจัดเต็มนะฮะ นี่โอ้ ก็ ด้านในประมาณนี้ทุกคนนะเครื่องเสียงครับผมนี่ เบสกระหึ่มกระหึ่มเลยครับผม นี่ฮะ โอเคผมให้ดูระบบไฟครับที่ผมซ้ำที่ทำขึ้นมาฮะ ก็จะมีนี่ครับผมไฟแสงสว่างครับด้านหน้าเป็น LED ด้วยทุกคนไฟด้านหน้านะฮะแล้วก็มีไฟใต้ท้องฮะ ไอ้ว้าวสุดจัดว้าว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 เลยนะ <laughs> ไฟเลี้ยวนะฮะ นี่ ก็จะมีไฟตรงเทรลเลอร์ด้วยครับผมนะไฟเลี้ยวนี่ครับผมนี่ซ้ายขวา โอเค แล้วก็มีไฟถอยครับเวลาที่เราถอยรถนะครับ มีไฟถอยด้วยนะฮะนี่แม่ ระบบบังฝุ่นขยับครับผมนี่ดูไว้รุ่นพื้นไร่ครับอันนี้ก็ ลูกค้าว่าให้ลงเครดิตผมนะน้าป๊อป 3D ฮะนี่เป็นไงผมจัดให้ครับตามแบบเลยครับผม นี่ประมาณนี้โอเควันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไป บรรทุกรถ เจ้าช้างนะผมไปนะครับที่หน้างาน นี่ระบบหัวโยกอ๋อลืมไปครับผมคันนี้มีระบบ เปิดประตูครับผมนี่ ซ้ายขวาเลยนะฮะผมจะใช้เมาส์ในการเปิดนะครับผม นี่นะ นี่ ขึ้นลงนะครับขึ้นลงเป็นเมาส์ด้านซ้ายครับผม กดขึ้นลงนะฮะเมาส์ด้านซ้ายคลิกเมาส์ซ้ายขึ้นลงก็จะเป็นเปิดประตูด้านขวา นะฮะ ลาก ซ้ายขวาเป็นเปิดประตูด้านซ้าย เท่อะทุกคน นี่ไง สุดจัด จัดได้ครับผมตามคำขอนะฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ เอารถนะครับผมนะฮะขึ้นก่อนแล้วกัน อันนี้ผมทำระบบแยกนะครับ ในการกางบันไดนะครับผมเพื่อที่ว่า ถ้าไปแปลงเป็น Farming 20 ในมือถือนะครับผมก็จะแยกระบบกันได้ครับผม Control กด Control I ฮะ ก็จะกางบันไดด้านหลังครับผมนะนี่ แยกกันกับ กดตัว X ครับผม ถ้าเป็นของเทรลเลอร์ด้านหน้าก็จะเป็นตัว X นะฮะ แยกกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอารถขึ้นแล้วกันนะครับผมไปฮะ go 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 นี่ อันนี้เป็นเจ้าช้าง X Series ครับผม นี่ เราต้องเอา รถขึ้นเทรลเลอร์ด้านหลังก่อนนะครับผม แล้วค่อยปลดลูกนะฮะเพราะว่า ถ้าเราปลดลูก นะครับผมคันนี้ก็จะ บันไดจะขึ้นอัตโนมัติ <laughs> อันนี้ผมทำไว้เผื่อ Farming 20 นะฮะเพราะว่าลูกค้า อยากได้เป็น Farming 20 นะฮะ เฮ้ย ผมขออนุญาตตั้งลำนิดนึง เอ้ย โอ้ no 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 <laughs> อะไรวะ ขอลงก่อนโอ้โห รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยเกือบตกรถ เล็งดีๆหน่อยลูกพี่ดูรีบเหลือเกินนะ ไป ว้าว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 นะฮะ โอเคประมาณนี้ดับเครื่องวางปากเกลียว นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมา ปลดลูกครับผมปลดตัวลูกก็ บันไดจะขึ้นอัตโนมัตินะครับผมนะนี่ โอเค ส่วนตัวแม่ก็ กด X กลางบันไดปกติครับผมนะฮะนี่กลางแล้วนะฮะ ไป let's go คันนี้เป็นช้างน้อยครับผมนี่ช้างน้อยจอมพลังครับผม ตัวรถก็จะเล็กนะครับผมนะกระทัดรัดนะครับผมนี่ เสาธง <laughs> เก็บอุ้มก่อนแล้วกัน ทีมงานเจ้าช้างครับผม เอ๊ะขึ้นไม่ค่อยตรงนะผมรีบนิดนึงอะเหมือนจะรีบนะทรงรีบ ทรงนี้รีบแน่นอนฮะ <laughs> เย้ เป็นภาพที่สวยงามหาดูยากนะ <laughs> นี่ ประหยัด น้ำมันเนี่ยผมว่าเรา จัดทีเดียว2คันครับในการลากไปครับผม เก็บบันไดก่อนเดี๋ยวผมขอปิดประตูก่อนนะฮะทุกคน นี่จึ๊ก let's go อ๋อตัวนี้เป็นล้อจีบด้วยทุกคนนะลืมไปครับผมนะนี่ สุดๆครับคันนี้ โอเค ล็อกลูกหรือยัง เดี๋ยวผมขอดูด้านหลังก่อน ล็อกหรือเปล่าวะ ล็อก ปลดก่อน โอเคปลดลูกแล้วนะฮะ ไปครับผมเฮ้ยโอ้โห ทีมงานช้างไวไฟครับ ออกเดินทางกันได้เลย Let's go let's go นี่โอ้โห ยกเยกนิดนึงฮะทุกคน โอ้ยจึกจึกจึกสะดุด ยาวไปครับผมตรงไปเลยนะ ไปลงนาแถวแถว ข้างโบสถ์นะครับผม ไปกันไปกัน ไปกันไหน <laughs> ไปไหนกัน <laughs> ใช้คีย์บอร์ดขับไม่ค่อยถนัดแน่ ดูทุกคน สวยงามสวยงามนี่มุมนี้ ว้าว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 เลยเนี่ย พ่วงครับผม สองลำเลยนะครับ แบบนี้เป็นแบบแปลงขึ้นมาครับผมนะฮะก็จะมีแบบว่า มีบางจุดที่มันบั๊กนะครับผมถนนลาดยางนี่ก็บั๊กนะฮะ โอ้โห สองลำ ไปเลยตรงไปเลยฮะ เราจะไปจอดใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนะครับผมนะโกงกลางหรือเปล่าวะต้นอะไรวะ <laughs> ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่มีในประเทศไทยนะครับต้นนี้ โอเค เราจะลงที่แปลงตรงนี้ฮะข้างๆสระน้ำด้วยเดี๋ยวตอนกลางวันเราก็จะแวะตกปลานะ <laughs> โอเคเดี๋ยวต้องเอารถคันหลังลงก่อนนะครับ ไปดูกันครับผม โย่โอ้โหกระดก ตูดเลยฮะ นี่วัยรุ่นเจ้าช้างครับผม โอเค เดี๋ยว standby ไว้ก่อนทุกคนเอาลงจอดไว้ก่อน เช็คระบบนิดนึงครับเดี๋ยวค่อยมาเกี่ยวนะฮะ โอเค คันต่อไปครับผม ยังลูกพี่ยังก่อน กดล็อกลูกแล้วเอาบันไดลงก่อนนะฮะ Let's go let's go ไป ช้างน้อยช้างน้อย นี่ครับสุดจานครับผม เดี๋ยว standby ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ย โอ้โห สังเกตว่าตัวรถจะไม่เท่ากันนะครับช้างน้อยจะเล็กกว่านะ โอเคครับผมย้ายรถมาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมพาทีมงานเช็คระบบก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปเกี่ยวกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะขอบคุณที่เข้ารับชมด้วยนะฮะใครที่เข้ามายังกดติดตามฝากกดติดตามด้วยกันนะครับผมนะ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็ EP นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม